สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่ Gatorade พลังใจในทุกคนค่ะ
เครื่องดื่มเกลือแร่เกเตอเรด พลังใจในตัวคุณ
Gatorade eight.
โอ้โห เปิดรายการเป็น โอ้โห สิบคะแนนแบบนี้คุณวิวต้องได้มายุราแล้วล่ะ
Gatorade number twelve.
ฮะสุดท้ายเลยสิบสองนะครับ ต้องเป็นมายุรานะครับ หนึ่งโอ้ยอันนี้ถือว่าน้อยมากนะครับคุณอลิซาเบธหยิบสองใบอะไรก็ได้อย่าเป็นมัมนะครับใบแรกมาเลย
Gatorade seven.
สองใบนะครับใบนี้เยอะๆไว้ก่อนนะครับออกมาเป็นห้า อะไรก็ได้ที่ที่ไม่ใช่มัม
Gatorade ten.
เกเตอเรดสิบเราขอทำการไม่เปิดนะครับไปดูที่เหลือกันก่อน เกเตอเรดหกเป็นสามนะครับ เกเตอเรดห้า สี่ เกเตอเรดสิบเอ็ด แปดนะครับเกเตอเรดสี่ คะแนนเปิดได้ครับสอง เกเตอเรดสาม คะแนนครับเก้า เกเตอเรดเก้า คะแนนครับเจ็ด เกเตอเรดสอง หก ก็จะเหลือมยุรากับมัมอ่า ถ้าใบนี้เป็นมยุราคุณอลิซาเบธชนะเลยครับถ้าเป็นมัม จะเป็นคุณแจ็คที่ผ่านเข้ารอบต่อไป ออกมาเป็น เป็น โอ้โห ดูดิ ก็แปลว่าใบหนึ่งก็ต้องเป็นหม่ำนะฮะนี่ไงนี่ไงนี่ตรงนี้ สำหรับผู้เข้าแข่งขันที่ตกรอบนะครับบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนมอบผลิตภัณฑ์มาม่าให้ครั้งหนึ่งคันรถไปเลย